สวัสดีค่ะสาวหวึ่ง Channel ค่ะ วันนี้นะคะสาวหวึ่งก็จะพาคุณผู้ชม ไปต่อภาษีรถยนต์นะคะ เอกสารก็จะมี อันนี้เป็นสมุดรถยนต์ สำหรับรถสาวหวึ่งนะคะ มีอายุ สิบ ปี ก็จะมีใบตรวจสภาพรถด้วย แล้วก็ จะมี ต่อพรบด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวหวึ่งจะไปต่อแบบเลื่อนล้อต่อภาษี จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวสาวหวึ่งจะไปที่ขนส่งหนองจอกนะคะ ไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ขนส่งหนองจอก เราจะมาต่อแบบเลื่อนล้อต่อภาษีนะคะ คุณผู้ชม ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน ก็เข้ามาตามช่องเลยนะคะ รถของสาวหวึ่งก็จะเป็นกระบะแคปนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ รอคิวแป๊บหนึ่ง รับเฉพาะเงินสดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ในข้างใน เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมใช้เวลาไม่นานประมาณสามนาที นะคะ สาวหวึ่งก็จะเสียไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท นะคะ เลื่อนล้อต่อภาษีก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกรวดเร็วเราไม่ต้องขึ้นไปข้างบน แป๊บเดียวเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวหวึ่งก็ขอบคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมให้กำลังใจสาวหวึ่งนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ